สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือรายการ Energy Guru รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาคำตอบของคำถามที่เกี่ยวข้องกับพลังงานที่อยู่รอบตัวเรา เพื่อให้ท่านผู้ชมสามารถรู้ทันการใช้พลังงาน เพื่อชีวิตที่สะดวกสบายและลงตัว คงมีน้อยคนนักนะครับ ที่ไม่รู้จักน้ำมันปิโตรเลียม เพราะน้ำมันปิโตรเลียมเป็นหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนรถยนต์ของคุณผู้ชมไปยังที่หมายได้เลยทีเดียว แต่วันนี้ผมจะพาไปหาคำตอบของคำถามที่หลาย ๆ คนสงสัยกันว่า ประเทศไทยผลิตปิโตรเลียมได้มากเป็นลำดับต้น ๆ ของโลกจริงหรือไม่ เราไปหาคำตอบด้วยกันเลยครับ สำหรับคำตอบของคำถามที่ว่า ประเทศไทยผลิตปิโตรเลียมได้มากเป็นลำดับต้นๆของโลกจริงหรือไม่ ต้องบอกเลยครับว่าไม่จริงครับ แต่ก็ไม่ได้ผลิตได้น้อยจนเกินไป เพราะแท้ที่จริงแล้ว ประเทศไทยของเรานั้น มีการผลิตน้ำมันอยู่ในลำดับที่ 33 ของโลก จากประเทศที่ผลิตน้ำมันกว่า 200 ประเทศ ซึ่งถือได้ว่าเป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันได้ในระดับปานกลาง โดยมีบ่อผลิตน้ำมันดิบ และก๊าซธรรมชาติถึง 2,768 แห่ง เช่นในจังหวัดกำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก นครสวรรค์ และสุพรรณบุรี เป็นต้นแหละครับ และถึงแม้ว่าประเทศไทยของเราจะมีศักยภาพในการผลิตน้ำมัน แต่คนในประเทศเองก็ควรที่จะช่วยกันหวงแหน และใช้พลังงานด้านปิโตรเลียมให้อย่างคุ้มค่ากันนะครับ และสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน ครั้งหน้าจะมีคำถามไหนที่จะมาร่วมหาคำตอบกันอีก ต้องคอยติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ